สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ว่าไผ่เมืองหนองบัวครับ
ผม บ่าวสกลคนโก้นะ
ลิ้นพันกัน
บ่ทันได้ผ่านน้ำไผเด้อ
เอา
เปิดต้อม
น้ำยา เอาเร็วๆมือนี่รีบเลย รีบร้อน
อีฟ้าไปใช้มีเวลาหอดทุ่มหนึ่งหมดเนาะไม่ออกข้ามมันถ่ายอยู่
โอ้ข้าวเย็นผู้เฒ่าส่งมาให้ นึ่งไว้ก็ไคแน่แล้วเดะ มันได้การอยู่นี่
ว้าย โอ้ยลืมบอก มื้อนี้มี ต้มเอ็นขอขาได้ไหมน้อง งัว ตำฮง ทอดเนื้อแดดเดียวงัว น้ำมักไปก่อน
น้ำหมักใจกินคนโก
น้ำมักไก่
แซ่บคือเก่า
แต่เพื่อเก่าได้พี่น้องมื้อนี้ฟ้าว
ผักกันจอง
ผักกันจองมะละ ถั่ว ถั่วฝักยาวถั่วพู
อืม
อันนี้ผู้ใดเป็นมันกินไว้เนี่ย
เป็นหยัง
คาลัม
กันแล้ว เดี๋ยวเขาเฟรมน้ำ
เอ้า ไอ้ว่าหลายใจห้างคือเพิ่นว่านั่นน่ะ ซิมซะก่อนเฮ็ดเองซิมเองได้บัดนี้ ว้าย ว่ามันซื้อเขาร้อยแปดสิบเนี่ย
อืม เผ็ดกันนี่บ่มีอีกแล้ว
ว่าสูตรตำบักหุ่งบ่ได้ อันนี้ ติดมันกับติดเอ็นนะพี่น้อง
เนี่ยเขาเอิ้นเสียห้องให้
พยายามเกี่ยว
เสียห้องให้
อืม เขาก็เขามาจากหนองบัวเด้ อิมพอร์ต
หนองบัวซิตี้
เออ แต่ว่านอนถอนมันบ่ต้องจำแล้ววะ
อืม ซ้ำนี่
ข้อหนาสิก็บางผืนเนาะ
อืม หมู
มื้อนี้เมนูเนื้อ หามันก่อนนะ
มีแต่เนื้อนะจะกินมันอะไรอย่างเงี้ย อืม
เนื้องัวแดดเดียวมันต้องกินติดมันนะ
อืม มันสิบ่ดีเนาะ กรอบกรอบ
หอม
อืมมันสิกรอบๆหอมๆ เด็ดของเพิ่นมาแล้ว
หึ
เด็ดของเพิ่นมาแล้ว
ไม่จะสวนนะบ่นั่น
ผู้เฒ่าปลูกไว้
อืม อันว่าหยังก็ลงเนียงบ่
อืม ลูกเมียกลับมาจากหมดแล้วเทือกเขาบรรทัด พัทลุง
เสือแป้งมาฝาก
พวกปีนเนาะ
มันหยาบ
อะไรเนี่ย
ปกติมันกรอบอะ
มันหนักนะ
ลองเบิ่งบ่เสือ
อืม มันเปิดเขาเดียวแห้งว่ะ
หน้าหนาวเนาะ
แต่ว่าหากฮ้อน <laughs> จักหนาวเนี่ยเดียว
อันนี้เขาเอิ้น
แห้งว่ะ ถุงไข่ถุงเงี้ยว
เออถุงเหี่ยว
พกเงี้ยว
ถุงเหี่ยว
อืม
คัก คักของหัวแพ้พุ่นเด้อเพราะว่าข้อยเฮ็ดบ่เป็น หัวแพ้เฮ็ดบ่เป็นนะพี่น้อง อยากกินคือเพิ่นอยู่แต่ว่ากินบ่เป็น เพราะว่าถุงเสือ เฮ็ดบ่เป็น
อืม เจ้ายังเลี้ยง เงี้ยเขาวะ เศร้าเทียงเลี้ยง กินมันลงไป แต่ว่าอยากอยากเปลี่ยนจังหน่อยเนาะ
บ่เผ็ด จักฟ้าบ่ฟ้าใส่เม็ดมันพร้อมมึงนู่นน่ะ ขอเลียๆเด้อ เลียๆๆเตะกับกูวับ
มันนี่มาสวยเนาะปกติได้ยินเสียงระฆังแล้ว ระฆังดังไปแล้วเดี๋ยว
ถือว่ามื้อนี้มันบรรยากาศดี เสียงประจำช่องมามา
มาทางไหนเดินเหรอ
อัน ช่วงนี้ขอกินข้าวนะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่าเป็นหยังคือจ่อยแท้
อีกผู้หนึ่งอ้วน กินก็กินก็กันอยู่เนี่ย
อาหารถูกปากมันก็ต้องกินข้าวเด้
อีกผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งจ่อยนะ
มันก็บ่แม่นแล้วบ่แม่นกินแต่เหล้า แต่เราก็ดีนะเรากินข้าวข้าวเย็นเนาะ
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่า
เอ็นไง
อืม
มันเป็นอุบายจ้ะ
จักอุบายบ่อุบายแล้วก็กินจนใหญ่เท่าปานนี้ อืม
เป็นไง เหนียวปะ
เหนียวแต่ว่ามัน มันแต่ว่ามันเหนียว เพราะบ่ได้ผึ่งลม
แต่สิหลายมือก็ตำรวจมันติดตามเนี่ย เลยเอาลงมาให้
ว่าสิเอาไข่หามมาต้มบ่ทันเพิ่น ผู้เพิ่นไปฆ่าเพิ่น
แต่ละเนี้ย
เราก็กินพวกเนี้ยไปซะก่อน
เดี๋ยวพากินพวกเงี้ยว
อืม
เผ็ดทางเผ็ดเนี่ย
พอดี
พอดี
หามัน
ไถนาเนาะมันมา
โอ้ยไถนาไม่ได้กินเด้ ไถนากินข้าวจี่ถ้าใคร น้ำมื้อเช้าตีห้า
ตอนเที่ยงแล้วเนาะ กินข้าวตอนเที่ยงนะ ทอดเนี่ยต้มไก่หมดเนี่ย เราบอกหุ้งนี่หรอก
อืม ตอนเที่ยงก็กิน แกงไก่เส้นไม่ต้ม อากาศไม่ร้อน
ตาซารับจ้างไถนาอยู่ผู้เดึงหรอวะ แต่บ่ฮู้ ปิ้งไก่ ทอดเนี่ย
ขัวหนู
ยำแลงกับต้มไก่
ต้มเป็ดหมดเนี่ย
อืมผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงไว้
สดๆจากฟาร์ม
อืม
จะไปบอกหาไม่
ออร์แกนิกออร์แกนิกเด้อล่ะ
สิบห้าปีมันยังคดีความยังบ่แล้วเด้อ
บ่เป็นหยังดอก เพิ่นไปแจ้งความก็บ่มีหลักฐานแล้วล่ะ
มันสิมีจั่งใด
<laughs> กินหมดแล้วติ
กินนำกันไหม กินผู้เดียวพอวายได้กินนำกันเนาะ